สวัสดีครับทุกคนและวันนี้นะครับผมก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับช่วง Boy Review นั่นเอง ซึ่งก็ใน EP นี้นะครับเราก็มาอยู่กันในหน้าบ้านของผมเหมือนเช่นเคยนะครับเหมือนกับครั้งที่แล้วนั่นเองที่ผมได้รีวิวเจ้าตัวงานตัวนี้ไปใช่ไหมครับที่เป็นงาน Custom Godzilla 2024 จากทางฮิยะทอยนั่นเอง โดยที่ว่าตัวนี้ผมเป็นคนทำเองนะครับผมก็ทำได้เท่านี้แหละถือว่าก็สวยแล้วนะครับผมใครที่ไม่ดูคลิปก็สามารถย้อนดูในช่องได้เลยว่ากดที่รูปตัว i เพื่อไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในวันนี้ใช่แล้วครับผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับมารีวิวตัวละคร Godzilla 2024 ที่เป็นงาน custom กัน 1 ตัวนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรสวยต้องบอกอย่างนี้ ซึ่งผลงานนี้นะครับเป็นผลงานจากทางด้านของน้อง Neko นั่นเองนะครับที่เขาได้สนับสนุนตัวงานตัวนี้มาให้ผมนะครับอันนี้คือที่น้องเขาทำอะนะซึ่งก็น้องเขาก็เป็นสาย custom อยู่แล้วนะครับก็เลยทำออกมาสวยมากๆเลยและวันนี้น้องเขาก็ได้ทำการส่งมาให้ผมรีวิวนั่นเอง ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลแล้วก็รายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันกันแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Godzilla 2024 ที่เป็นงาน custom ตัวนี้จากน้อง Neko นะครับผมนี่สวยจัดนะโอ้โหมายืนเคียงคู่กันแล้วก็แบบ นะ <laughs> โอเค ไปดูกันครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวกันแบบใกล้ๆกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวงาน Custom Godzilla 2024 ตัวนี้นะ ซึ่งก็ต้องบอกงี้นะครับว่าเป็นผลงานมาจากน้อง Neko นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ได้ทำการ custom โดยมีพื้นฐานมาจากทางด้าน sh monsterarts นั่นเองนะครับแน่ใจว่าเป็น ก็19 หรือก็21 นะครับแต่ก็คือเป็นโมเดลแบบนี้เหมือนกันนั่นเอง ก็คือเป็นพื้นฐานจาก sh monsterarts นะครับแต่ว่าด้านของผมเนี่ยจะเป็นทางด้านของ Hiya Toy นะก็จะสังเกตได้ว่าตัวงานก็จะมีความแตกต่างในด้านของขนาดกันอยู่นะครับแล้วก็วัสดุผิวงานแล้วก็การตกแต่งอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งก็อ่ะเดี๋ยวผมมาเทียบกับของผม แล้วก็ของน้องคอยดูก่อนดีกว่า โอ้โห คืออันนี้ก็แบบ beginner นะครับ อันนี้ก็คือแบบ expert นะครับผมทำมาค่อนข้างที่จะสวยนะ อันนี้คือเริ่มต้นแหละ ผมก็ทำอะไรไม่เก่ง ก็คือเป็นการทำครั้งแรกกันเองก็จะมาเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะ นี่แต่ก็ดูเป็นก็24อยู่แหละนะครับ นี่คือความแตกต่างนะ ถ้าเอามายืนเทียบกันก็ทุกคนน่าจะเลือกตัวขวามืออยู่แล้วใช่ไหมก็แน่นอนแหละครับว่ามันสวยกว่านะครับ อันนี้คืออย่าคิดเยอะนะครับ ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ครับผม นี่ก็คือ Godzilla 2024 ที่เป็นร่าง custom จาก sh monsterarts และผลงานจากน้อง Neko นั่นเอง ซึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูกันที่ตัวโมเดลแบบไกลๆกันก่อนดีกว่านะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้หลบมาหน่อยสิ ไม่สวยแล้วหลบมาหน่อย <laughs> อันนี้สวยกว่า นี่ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของ Action Figure ที่มีพื้นฐานมาจาก sh monsterarts นะครับ ผมก็รู้สึกว่าทางน้องเขาเนี่ยเขาน่าจะทำการปั้นชิ้นส่วนตรงนี้เพิ่มนะ แล้วก็ยังคงครีบหลังแบบเดิมไว้อยู่ แล้วก็ปั้นเพิ่มนะครับผมรวมไปถึงในบางส่วนเนี่ยเหมือนน้องเขาน่าจะตัดแต่งเพิ่มด้วยนะครับผมแล้วก็ให้ตัวงานมันดูเห็นไหมโอ้โห ดูดียิ่งขึ้นนั่นเอง เราก็สามารถที่จะขยับได้เกือบทุกส่วนในร่างกายเหมือนเดิมนะครับหางก็ขยับได้ประมาณนี้ ขาก็ขยับได้ แขนก็ขยับได้นะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยน้องเขาก็ตัดเพิ่มด้วย รู้สึกว่าจะมีลูกเล่นเยอะนะครับตัวนี้ อ่ะประมาณนี้เห็นไหมนี่คือเขาตัดเพิ่มจริงด้วย นี่ โอ้ นี่คือกล้าตัดนะเนี่ยผมไม่กล้าตัดถึงขั้นนี้เลยนะแล้วก็สามารถงอได้ปึ๊บดัดให้มันก้มลงหรือว่าดัดให้มันยืนตัวตรงก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมจะเป็นข้อต่อตรงนี้อยู่ไม่ใช่สิเป็นการเหมือนกับเป็นข้อต่อตรงนี้แล้วก็มีการแหว่งตรงนี้เพื่อให้มันสามารถที่จะเงยหน้าได้มากขึ้นนั่นเองจะเป็นประมาณนี้นะโหแล้วก็ตรงนี้ตรงหน้าอกทุกคนโหหน้าอกนี่เป็นรอยแผลนะแล้วก็ลืมพูดไปนะครับในด้านของการลงสีเนี่ยน้องเขาก็ลงสีมาให้สวยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลยจะมาในแบบที่เป็นสีขาวชมพูนะไม่ใช่แดงเหมือนผม ประมาณนั้น นี่โอ้โหสวยจัดอะทุกคนแล้วดูหน้าดิหน้านี่คือน้องเขาน่าจะปั้นเพิ่มด้วยนะทุกคนจะสังเกตได้จากตรงนี้เห็นไหมมันจะดูป่องๆนิดนึงแล้วก็ข้างในปาก นี่อ้าปาก ประมาณนี้นะครับ นี่โอ้มีการลงสีแบบเล่น detail มาอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงเหงือกก็มีนะครับผมเป็นเส้นอย่างนี้ นี่โอ้แล้วตาสวยจัดนะครับทุกคนดูตาของผมนะนี่คือแบบโอ้โหเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรติดอยู่ที่ปากด้วยเมื่อกี้ แล้วก็นี่โอ้โหดูของน้องเขาครับนี่แล้วก็ครีบหลังเห็นไหมก็คือน่าจะใช้อีพ็อกซี่ในการปั้นเพิ่มนั่นเองตรงปลายอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงหางเช่นเดียวกันอันนี้หางสวยนะผมว่าจะเป็นประมาณนี้นี่ปั้นเพิ่มแล้วก็ลง detail รายละเอียดนั่นเองนะครับโอ้ไม่ได้ตัดเล็บขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็ข้างล่างครับผมนี่ก็จะเป็นการเล่นเฉดสีไปในส่วนของเท้าก็เหมือนเดิมแล้วก็ขาก็เป็นอย่างนี้ แขนตรงนี้มีการปั้นเพิ่มนะครับนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็แขนไม่ใช่สิมือทั้งสองข้างของมันนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดเป็น2เวอร์ชันนะเป็นแบบอ้ากับแบบไม่อ้าเท่าไหร่ประมาณนี้กันละกันแล้วก็ตรงนี้โอ้โหเห็นถึงเครื่องในทีเดียวนะครับเราก็สามารถที่จะเอาตัวงานมาจัดอะไรก็ได้นะครับชิ้นส่วนจัดท่าจัดอะไรก็แล้วแต่ตามใจชอบได้เลยนี่แล้วก็หัวเชิดได้อย่างนี้เลยนี่เห็นไหมตัวงานเนี่ยคือดูผอมนะเหมือนในหนังเลยแหละ แล้วก็ก้มได้ ฟึบอย่างงี้ยืนตรงๆเห็นไหมแล้วก็ก้มอย่างนี้ได้ เฮ้ยดูดีนะครับผมใครที่อยากจะลองทำดูก็ลองไปทำได้นะครับโดยการตัดชิ้นส่วนเพิ่มนิดนึงนะครับอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะเขาน่าจะตัดตรงนี้เพิ่มเอ้ยหลุดเลยนะครับเนี่ยตัดตรงนี้เพิ่มนะแล้วก็ตรงนี้ก็เจาะเพิ่มด้วย นี่ประมาณนี้เฮ้ยหลุดเลยใส่ไปก่อนเดี๋ยว ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการเล่นสีชมพูตรงนี้ด้วยนะ เป็นเหมือนกับเล็มๆไว้ตรงเนี้ย ประมาณนี้นี่โอ้สวยนะครับแล้วก็ดูมุมมองมุมนี้นี่ดูสามารถทำเป็นฉากว่ายน้ำได้ด้วยนะผมว่าประมาณนี้เลยฟึบนี่ เป็นไงทุกคนฉากว่ายน้ำแล้วก็คือแบบครีบหลังนี่คือสวยจัดทุกคนนี่โอ้โหอย่างชอบเลยผมแล้วก็เห็นไหมตรงนี้ก็คือจะมีการเล่นลายแบบนี้ไปเรื่อยด้วยนะครับอันนี้เหมือนน่าจะปั้นเพิ่มด้วยนะเป็นตุ่มๆเห็นไหม ว้าว สวยจัดอะ นี่เห็นไหมไล่ไปเลย นี่ประมาณนี้นะครับอ่ะยืนเหมือนเดิมฟึบอ่ะก้มได้เห็นไหมก้มได้เยอะนะครับอย่างนี้เลย ก้มข้างหน้าอย่างนี้ได้เยอะแล้วก็สามารถที่จะยืนหลังตรงได้เช่นเดียวกันนะครับโห น้องเขาได้ทำเป็นนะโอ้โหแต่ว่าตรงนี้อาจจะหลวมนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับทุกคนปึ๊บแต่ก็ใส่เข้าไปได้แบบนี้อ่ะประมาณนี้นะครับผมโหก็ใครที่อยากจะลองทำดูนะครับลองไปทำได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะเป็นตัวอย่างนะครับผมในการที่จะไป custom Godzilla 2024 ในเวอร์ชันของตัวเองนะครับก็เป็นตัวอย่างให้ทุกคนไปดูได้แล้วก็ลองไปศึกษากันดูได้เลยนะครับทุกคนนี่สำหรับ Godzilla 2024 สวยนะผมก็มองว่าทำสวยกว่าผมเยอะเลยแหละนะครับแล้วก็ใครที่ไม่มีงาน sh monsterarts ก็สามารถทำงานเฮียอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นไหม sh monsterarts เนี่ยผมว่าสวยกว่านะแต่ว่าในด้านของราคาเนี่ย sh monsterarts จะแพงกว่านิดนึงด้วยนะครับผมก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าอยากจะทำแบบไหนกันนะครับทุกคนนะแต่ก็อย่าลืมไปดูนะครับผม Godzilla X Kong The New Empire ในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะฉายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็โอเคคลิปวิดีโอนี้น่าจะฝากตรงนี้นะครับและไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนฝากด้วยนะครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ